อยากเห็นตัวจริงอยากพ่อตัวเป็นๆถามว่าโดนแล้วแม่นบ่
อ่า
เห็นแล้ววันนี้เนาะ
ทา ทาโดนๆแล้วอย่าพักกันเมียแล้วฝนตกกับแกงซอยกันกับหมอลำอยู่นี่ละ
เอากุ้งเตรียมเลยกุ้งทีมเต็นเตรียมเลยลูกเตรียมเลย
ขอบคุณค่ะ
อุ๋งอิงสีห้องเพลงอีอยู่ครับ
พี่น้องสู่ฝนลากับสู่ฝนกัน
เอาลงมาหมอนี่ไปเอาลงมาลูกไปเอาเอาลงมา หอบฝันมาละหันกสิห้องครับแมนครับ
โอเคค่ะ
ลูกสาวเสียนนท์
ขอบพระคุณนะคะ
พี่น้องสู้อีหลาก็สู้สุดยอด
โอ้คุณ
สู้ว่าพี่น้องสู้ว่าค่ะ
คุณยายเราอะอุตส่าห์หอบสังขารมาหนาห้านมานะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๋งอิงหอบฝันมาหนาห้านเล่าหอบสังขารมาหนาห้านมานะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวเสียนนท์สุดยอดเลย
โอ้สาวแหล่บ้านนา โอเค จ้าจ้า ครับ
บ่กล้าตกดอก
เอาพี่ยศดูเลยเดี๋ยวเต้นที่บ้านกันแล้วถึงบ้านแป๊บหนึ่ง ดูดูพ่อกันได้พี่น้องมือไปพ่อกันโยเพื่อสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับเดินทางไปพ่อพี่น้องซูมือ
เบิ่งเอา
นะครับออกงานซูมือ นะครับหน้าที่ปีนี้ป้าเต็มสังกะสีอาญาเลยเหมือน
ลูกสาวพ่อโจลูกสาวเสียนนท์
เต็มก็ไปใช้
พี่น้อง
พี่น้องสู้อีหลาก็สู้ว่าซานเสียนนท์เลย
กับเต็มหัวหน้าก็หันกระเทยหน่อยเงินมาให้สิบบาทมาเบิดตูดแล้วแม่
สุด
เก่งไรครับเก่งไร
ว่าสั่น
หา
กระเทยหน่อยเงินมาให้
ว่างไหน
สิบบาทเบิดตูดแล้วแม่ว่าสั่นเหลือซ้ำนี่
โอ้เพิ่นก็ไปทุ่มผู้บ่าวเบิดเนาะธรรมดา
อ๋อ
ขอบพระคุณ
เหลือสิบบาทมาให้กระเทยน้ำกันไปเนี่ย
อุ้ยก่อนมาเป็นกระเทยเด้อ
อีหยังล่ะ
ก่อนเป็นทอม
โอ้ครับ โอ้คุณแม่โอ้เอาจับมือเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ
มือนี้มือไฟสิว่านั่นไปไหนว่าไปเสียบังไฟมามือนี้ พอผ่านจักบังเลยหัวเปียกก็ไม่แหลมเลย
เอาคือว่าได้อึ้งไข่อยู่
บอกว่าในเรื่องใครที่หนึ่งวันเนี่ย
เอามือนี้คือว่าหางขาด
มือจะไปแก้มือกับเบาแม่นเบาแม่นมือนำ
อันผู้ใดก็ได้เด้อตีบนั่นตลกไก่มันยืนตายอยู่นี่ละ
ก็
เดี๋ยวเราเอาพี่น้องมันบ่ตกแห้งดอกอย่าไปย่านกันบ่ท่วม
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เอาพี่ยศว่าไงพนักงานหาเต็นอยู่บ่
กำลังหาเตียงอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อกำลังมา เดี๋ยวพี่น้องเขาเรียกติดตั้งเพราะว่ามันสิสติดเทียเดียวนะถ้าติดตั้งครั้งเดียวสมัยนี้มากกว่านะดนตรีก็ยังเล่นในเงาเลยครับ
ว่าอุ้ยเจ๊กุ้งแบกเต้นมากครับในนักดนตรีเอาสู้
ใส่ปติดเดี๋ยวนี้นี่มาอีกอะไรยุดอีกได้เหมือนจะ สติดเต้นแล้วนี่เล่นในเงาเลยครับสันฝนลิ้นพ่อกระเทือนดนตรีก็สิเล่นในเงาพี่น้องมวนสู่ผลสมกับบุญบังไฟมวนมวนกันเงาใส่ฉี่ตกไปรอดเนาะ
สวัสดีครับ กำลังสี
บอกใส่ฝนไปซื้อดอกว่าแม่งยังดอกสันส้มยานหลายมันยานตัว
สวัสดีครับเสียนนท์
เนียนค่ะ
นะ
พี่น้องอยู่นี่หอดหกโมงเช้า
เสียนนท์เราบ่ได้ยินสวัสดีครับเสียนนท์
สวัสดีครับ
หมอลำกับสิว่าเศร้ากับหอดหกโมงเช้า
หมอลำอยู่ในร้อยเอ็ดมื้อนี้เจ็ดคณะ
ขออนุญาตรายงานเรดาร์กลุ่มฝนนะครับตอนนี้ฝนแลนอยู่เส้นเส้นเสลภูมิออกไป
เมียน ดีใจครับขอบคุณพี่น้อง เอฟซี แฟนคลับหลายๆ อาญาเลยเต็มสังกะสีเลยครับ
เต็มเลยเนาะขนาดสังกะสีกว้างๆเนาะเสีย
ทาง เชิง
กับว่า
นนท์เนาะ
อาจสามารถนะครับก็ของมาหาเฮานะครับตอนนี้เป็นแค่หางมันเท่านั้น
ได้หวังว่าคนที่หลายขนาดนี้แต่ว่าก็ เกินคาด
เกินคาดอี
ครับ นี่ประมาณนี้พี่น้องครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับนี่
โอ้กูทุนไฟไปไหน
ว่า
ฮะ
มันแรงไปใส่ก่อนก็เสียวตำรวจไปจับหมวกกันน็อกมันฝนเนี่ย
บอกว่าอันนี้บอกอีดีเด้มันแลนมาจากยโสครับผ่านมาทางเสรภูมิครับสิขามไปทางอาจสามารถตอนนี้เป็นแค่หางพื้นผิวแค่นั้นครับ
พี่น้องต้องวิตกกังวลแต่ว่ามาหอดท้องแก่
อุ๋งอิ๋งพี่น้องเพิ่นเพิ่นขอมาอยู่กับซีว่าให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงที่ใส่ประกวดตอนเป็นเด็กน้อยปะนะสาวเพชรบุรีเพนะหนักเห็นบ่ น่ะจังสี่เลยแสดงว่าติดตามทางยูทูบครับเองเป็นบ่ลองสดๆเลยลูกลองสดๆจังน้อยจังน้อยก็ได้เออเพิ่นอยากฟังเพิ่นเบิ่งกันติดตามใน YouTube เอออีหลาน้อยเห็นบ่ล่ะ เพลงน้ำตาอีหลาน้อยมวนบ่ผู้ใดแต่งผู้เจ้าว่า นี่
พ่อเป็นผู้แต่งลูกเป็นผู้ร้อง
นี่ พี่น้องเป็นผู้ฟัง บอกไม่ให้เราจะได้ไม่อยู่ปากเล่าเลยนะไม่ใช่นี่กระได เจ้าตาว่ามีดี มาเถียงกันจะได้ทำยังไงลูกสาวเราจะก็บอกไม่ให้เล่าอะนะไม่อยู่หูเขาบัก
ว่าหูจ้าแค่กระดาเพื่อนนั่นกระไร
เอาลูก
ค่ะ
เออไปลองเพลงเพชรบุรี
โอ้น้ำจิ้มลูกชิ้นร้านนี่มันแซ่บแซ่บ
สดๆใจเย็นในมือมือน้ำเบ้าแม่เท่ามืออื่นไปแก้ตัวเบ้าแม่เท่ามืออื่นเขาไปแก้ตัว เอาลูกสาวเพชรบุรีเราไปฟังกันหน่อย
ลม พุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
สแตนอัพ
พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่ นี้ แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไว้มุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง สองร้อยเส้น ก็มีเห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
อุ้ยขนชิงลูก
น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน
สวดสวด
มอ
เอาว่าท่านจบ
งยอด
โอ้ย
เขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ท้อบุญลูกมี เพียงต้นหญ้า วาสนา จึงพา เป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระจมทอง ไง มีสองใจ
เสียงสดๆหน้า
สวดสวด
ขอบคุณค่ะ
เวทีพี่น้องเอ้ย
ฟังมือทำนองเพลงงานแดงแรมโบ
บ่มีหน้าสีซอยเลยสุดยอดอีหลี
อีสาน ไม่ลืมพระคุณท่านคนที่ชื่อทักษิณเนี่ย
เพลงนี้ห้องยากได้พี่น้อง
โอ้ย
วันนี้เอาแม่ว่าได้สอสอหายรีบเลย
ท่านคนเสียงบ่ถึงนี่ต้องใช้หน้าสีซอยบักหลายหนึ่ง
อันนี้กระจักไม่หนักดอก
สอสอว่าได้หายรีบเลยแล้วโห
นะครับ อันนี้ออกมาจาก
เจ้าก็ทำหาบอกไปตัวทีม
พลังอีหลี
มัน
ตัวแดน
นะ
เป็นเพลงเย็นๆหวาน
อย่ายุ่งอย่ายุ่งเนี่ย
ขนลุก
ๆเออมันสิคล้ายๆเพลงนี้ตัวพยูน
เบิ่งพี่น้องเฮา
เพลงหยัง
เพลงหยัง
สองมือกราบกรานขอวิญญาณ
มึงที่ตายทีแล้วเนี่ย
ขอ
เรียกไหมครับอาจารย์ครับ
กราบไทยวิญญาณ
โอเคครับอ่าหยิบยื่นผลงานเพลงสามเดือนสิบห้าล้านวิวตามคำขอผลงานเพลงที่สั่งซื้อเสียงให้อุ๋งอิงเพลงแรกครับหอบฝันมาหลังห้านครับ
สวดสว
ฟังหอบฝันมาหลังงานพี่น้องเพลง
ด
ไปก็ต่อกันแล้วกันนะคะ
สร้างชื่อสร้าง
เมื่อนี้มีโฮมอีกซุ่มดราม่าคือจอไปดราม่าได้ป่ะเนี่ยกลางโลด
เสียงนะครับ